มีคนบอกว่ากัมพูชาเนี่ยไม่รู้สึกไม่สำนึกเลยเหรอชายแดนคุณติดกับเวียดนามเวียดนามเขาก็ล้อมรั้วเขาไม่คบกับคุณน่ะมาประเทศไทยประเทศไทยก็ล้อมรั้วแต่ประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่มันยังไม่ล้อมรั้วเนี่ยเพราะว่าประเทศไทยไม่อยากทะเลาะกับคุณไงคุณอ้างแผนที่1 ต่อ 200,000 เราอ้างแผนที่1 ต่อ 50,000 ณสถานการณ์เวลานี้ณสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันเป็นจังหวะแล้วครับที่จะล้อมรั้วนะครับล้อมรั้วตลอดแนวชายแดนเลยครับล้อมรั้วตลอดแนวชายแดนตอนนี้เบื้องต้นเราใช้รั้วลวดหนามหีบเพลงเนี่ยซึ่งมันไม่คงทนถาวรนะครับไอ้รั้วลวดหนามหีบเพลงเนี่ยจะกันได้แค่มึงล้ำรั้วลวดหนามมากูยิงแต่จังหวะและสถานการณ์ในเวลานี้ก็เริ่มล้อมรั้วลวดหนามเลยครับไอ้เริ่มสร้างกำแพงรั้วเลยครับกำแพงจะสร้างต่ำๆก่อนก็ได้ครับเหมือนกับสร้างกำแพงระหว่างไทยมาเลเซียนั่นแหละครับมีงบประมาณก็เพิ่มไปให้สูงขึ้นมีงบประมาณก็เพิ่มไปให้สูงขึ้นไม่ต้องไปทำแบบไทยกับเวียดนามนะครับที่เอาเสาเหล็กไปตั้งเขาไว้แล้วก็ล้อลวดหนามถี่เลยนะครับไอ้อย่างนั้นมันต้องมองหน้ากับมันนะครับไม่ต้องแล้วครับสร้างเป็นกำแพงทึบเลยมึงกับกูไม่ต้องเจอกันแล้วไม่ต้องเห็นหน้ากันแล้วครับสร้างกำแพงสูงไปเลยครับไม่ต้องมองลอดกันแล้วครับมึงก็อยู่ฝั่งมึงกูก็อยู่ฝั่งกูโดยเฉพาะบริเวณที่มันใกล้กับบ่อนเนี่ยสร้างเป็นกำแพงสูงเข้าไว้แล้วก็ค่อยๆขยายเริ่มต้นจากสระแก้วก่อนก็ได้ครับแถวสระแก้วสร้างกำแพงสูงขึ้นไปเลยนะครับผักกาดจันทบุรีตราดอะไรเนี่ยเอาตั้งแนวนั้นก่อนนะครับส่วนแนวทางด้านภาคอีสานนี่มันพื้นที่เป็นป่าเขาและก็ห่างไกลก็ตรึงรั้วลวดหนามเข้าไว้อย่างนี้นะครับและเราประชาชนคนไทยก็มาเฝ้ามองกันว่าใครจะเป็นคนลื้อรั้วหรือใครจะมาเป็นรัฐบาลแล้วสั่งให้ทหารลื้อรั้วเรื่องที่น่าปลาบปลื้มใจนะครับฟังจากคำสัมภาษณ์ของท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับท่านแม่ทัพภาคที่2ให้สัมภาษณ์ว่าในหลวงท่านเป็นห่วงสถานการณ์แนวชายแดนให้กองงานในพระองค์นะครับให้กองงานในพระองค์นะครับโทรมาสอบถามตัวแม่ทัพภาคที่2ทุกครั้งทุกวันว่าสถานการณ์เป็นยังไงอันนี้พวกเราคนไทยสบายใจได้ครับสบายใจได้ว่าทหารของพระราชาทำเต็มที่ความทราบถึงใต้เบื้องยุคลบาทแล้วพระองค์ทราบสถานการณ์แล้วผมสบายใจครับเราไม่มีทางแพ้แน่ไม่มีทางที่เขมรจะลุกล้ำอธิปไตยไทยได้แน่เกิดการปะทะทหารฟาดเต็มที่แน่ผมปลาบปลื้มนะครับปลาบปลื้มที่พระองค์ท่านห่วงใยทหารและพี่น้องประชาชนพสกนิกรของท่านนะครับโอ้โหอันนี้นะครับปกติเนี่ยแม่ทัพภาคที่2ท่านจะไม่ค่อยกล้าพูดแล้วครับว่าในหลวงท่านทรงทราบเหตุการณ์ตลอดเวลานะครับองค์พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ยเป็นจอมทัพไทยนะครับเพราะนั้นที่ผมพูดอย่างนี้พวกเราข้าราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือข้าราชการที่เกี่ยวข้องต้องพึงสังวรเข้าไว้นะครับจะทำอะไรจะพูดอะไรจะให้ความเห็นอะไรเนี่ยให้พึงสังวรเรื่องนี้ไว้นะครับตอนนี้ฮุนเซนเขารอสถานการณ์ ผมประเมินนะครับฮุนเซนเนี่ยเขาก็มีฐานการข่าวในประเทศไทย เขารอสถานการณ์ว่าประเทศไทยเนี่ยรัฐบาลจะไปรอดไม่รอด นะครับเขาก็รอครับ เขาก็รอ นะครับเขาเฝ้ารอเหมือนเราเฝ้ารอนะครับว่าในกัมพูชาเนี่ย ฮุนเซนจะโดนเดินขบวนขับไล่ ฮุนเซนจะเจ็บจะป่วยเสียชีวิตไปหรือยัง หรือใครจะปฏิวัติฮุนเซนเหมือนกันเขาก็เฝ้ารอเรานะครับสถานการณ์ก็น่าจะตรึงไปถึงสิ้นเดือน เว้นแต่ ทหารเขมรที่อยู่แนวชายแดนมันกระเฮี้ยนกระหือรือเหลือเกินนะครับไอ้อย่าหาพวกนี้อยากตายเหลือเกินนะครับ ทำเป็นบรรจุกระสุนใส่สาย ผ่านปืนกลมือนะครับเตรียมเอา BM21 มาตั้งประจันหน้าเอารถธงรถถังมาตั้งแล้วเตรียมจะอัดแล้วนะครับเพราะมันไม่พอใจว่าเราล้อมรั้วลวดหนาม ก็เอาสิ ฟาดกันอีกสักยกนึง นะครับ อีกสัก5 วัน 7 วันหรือ10 วันนะครับ ไทยก็รออยู่แล้ว เขาไม่ได้กลัวมึงหรอกไอ้ห่า อย่ามาทำท่าขู่กันนะครับ อย่ามาทำท่าขู่กันเขาไม่ได้กลัวมึงอยู่แล้วนะครับ แต่ไหนๆท่านผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและแม่ทัพภาคที่2จะเกษียณแล้ว ชาติเสือไว้ลายครับ หากมีการปะทะอีก ท่านบอมไปเถอะครับที่พนมเปญฐานบัญชาการสั่งการของทหารเขมร เราต้องจัดการครับส่วนใครจะเสียชีวิตจะฮุนเซนเสียชีวิตฮุนมาเน็ตเสียชีวิต ช่วยไม่ได้ถือว่าเป็นฐานบัญชาการ เราเรียนแบบสหรัฐครับ ทำไมสหรัฐถึงบอมฐานบัญชาการ ตัวผู้นำ สหรัฐส่ง ไปโจมตีไปบอมขบวนรถด้วยซ้ำไป เราประเทศเล็กๆนะครับเป็นมิตรกับสหรัฐก็เลียนแบบลูกพี่แหละครับ จะมายิงกันชายแดนอย่างไงล่ะเปาะแปะเปาะแปะนะครับทหารตายไปมันไม่เข้าท่าครับ โน่นต้องจัดการฮุนเซนครับ นะครับจัดการฮุนเซน เราเลียนแบบสหรัฐครับท่านจะมาว่าอะไรเราล่ะ ก็เลียนแบบลูกพี่แหละนะครับลูกพี่ยังไปจัดการตัวผู้นำของฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับ ผมว่าตอนนี้ทหารก็รัดกุมขึ้นนะครับเขาคงจัดหาเครื่องสแกนนำหน้าเขาไว้นะครับเครื่องสแกน วัตถุระเบิดแอดแอดแอดเป็นไม้ยาวๆมาเดินนำหน้านะครับ ไอ้รองเท้าใยแมงมุมเนี่ยมันยังคงหาไม่ได้นะครับยังคงหาไม่ได้ นะครับ ถ้าผมเป็นรัฐบาล นะครับถ้าผมเป็นรัฐบาลนะ ผมจะ ใช้ กองทัพอากาศเอาเครื่องบิน430บินไปเลยครับ บินไปประเทศยูเครนเลยครับ จัดซื้อมา เบื้องต้นก็สัก 3,000 คู่ 5,000 คู่นะครับบรรทุกเครื่องบิน430กลับมาเลยครับ ท่านภูมิธรรมประกาศได้เลยครับ ว่า รัฐบาลอนุมัติงบเป็นกรณีพิเศษ ให้ทหารบินไปซื้อด้วยตนเองเลยไปขนเองเลยนะครับติดต่อไปก่อนว่าคุณมีกี่คู่ขอซื้อด่วนก่อนเว้ย ครั้งแรกจะ1,000 คู่ 2,000 คู่ 3,000 คู่ไอ้อย่างเงี้ยผมว่ามันจะได้ใจประชาชนนะครับ จะได้ใจประชาชนนะครับ ก็บอกไปซื้อในเมื่อเป็นความหวังของทหารเป็นความหวังของชาวบ้านว่าจะเซฟขาทหารได้ เวลาเกิดอุบัติเหตุแล้วมัน จะได้ไม่ต้องไปขาขาดนะครับ ผมว่าคุ้มนะถ้าเป็นผมผมทำครับท่านครับถ้าเป็นผมผมทำนะครับเฮ้ยเอา430ขึ้นเลย นะ เอางบไปเอาเงินไปนะครับ ไม่มีงบไม่มีเงินก็ทหารขึ้นเลยครับ ไปซื้อแม่นเลยนะครับ บอกเปิดขอรับบริจาคผมว่าประชาชนคนไทยช่วยกันบริจาคแป๊บเดียวนะฮะ คู่มันคงไม่แพงแล้วครับ นะครับคู่มันคงไม่แพงนะฮะ1,000 คู่ 2,000 คู่ 3,000 คู่นะครับ ไอ้เครื่องสแกนวัตถุระเบิดส่วนน้องคนไหนที่ไม่มีเนี่ยอย่าไปคิดว่าผมแนะนำไปแบบเพ้อเจ้อพูดไปเรื่อยเลย มึงซื้อไอ้ที่แทงปลาเถอะน้อง ไอ้ที่แทงปลาที่แทงปลาไหลอะที่แทงปลาเนี่ย ที่เป็น เหมือนก้านล่มนะทิ่มไปในดินนะครับถ้าไปเจอตึก ก็แทงไปเรื่อยครับเดินช้าหน่อยเขาให้ลาดตระเวนไป10 กิโลแม่นอาจจะได้500 เมตรก็ได้ค่อยๆแทงไปนะครับแทงไปเรื่อยครับแทงไปเรื่อยแทงไปเรื่อยนะครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับ เวลาน้องๆขาขาดกันเนี่ยคนเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ รัฐบาลก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ คำถามผมมันค้างนะท่านนะคำถามผมมันค้างครับผมก็พยายามจะตอบคำถามท่านนะครับท่านแม่ทัพภาคที่2ทำถูกต้องแล้วครับแล้วก็ท่านเหลืออีกไม่กี่วันเหลืออีกไม่กี่วันเหลือ45วันท่านจะเกษียณแล้วนะครับก็ถือว่าเกษียณแบบเครียดตลอดนะกว่าจะถึงวันที่30กันยาลูกน้องกูจะขาขาดอีกเมื่อไหร่ลูกน้องกูจะถูกลอบโจมตีอีกเมื่อไหร่สถานการณ์มันตึงเครียดตลอดนะครับมันเงียบๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าทหารเนี่ยตึงเครียดตลอดนะครับ ต้องอยู่ในพื้นที่ชายแดนนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าจะไปลาดตระเวนทำไมเล่า ก็ใช้โดรนก็ได้ นะครับใช้ดาวเทียมก็ได้ ใช้กล้องก็ได้ มันต้องลาดตระเวนเพื่อรักษาอาณาเขตครับต้องรักษาอาณาเขตพื้นที่ของเรานะครับไม่ให้เขมรมันลักลอบเข้ามา ต้องไปซุ่ม นะครับไปซุ่มโจมตีซุ่มจับ นะครับต้องไปซุ่มจับมันยังมีความจำเป็น ต้องลาดตระเวนครับ ยังมีความจำเป็นต้องลาดตระเวนครับ ผมว่ารั้วเนี่ยนะ มันกี่พันกิโลเมตรผมก็ไม่รู้นะครับ ถ้ารัฐบาลไม่ทำ แต่ทหาร มีความประสงค์ที่จะทำ ผมก็คิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเรามาแบ่งเป็นแบบรั้วกำแพงวัดเลยก็ได้ ไม่ได้ทำสูงไปขนาดเป็นแบบ เม็กซิโกกับไอ้นั่นครับ แบ่งกันเป็นเจ้าภาพคนละสัก50 เมตร100 เมตรนะครับแบบกำแพงวัดนะครับ แบบกำแพงวัดนะครับอ้าวไอ้นี่เป็นเจ้าภาพไป100 เมตรนะครับถ้ามีเงินน้อยหน่อยก็50 เมตรนะครับ นะฮะ หรือไม่นั้นก็ระดมพี่น้องประชาชนเอาอิฐบล็อกไปเทฐานเอาปูนไปอะไรไปช่วยกันทำแบบ ทำเพื่อประเทศชาติเนี่ยผมคิดว่า แทนที่เราจะไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมก็ไปเลยนะครับ แต่ว่าปัญหามันตรงกับระเบิดครับ เอาพี่น้องประชาชนไปมันก็จะอันตรายนะฮะอันตรายอีกนะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลก็พร้อมนะครับแต่ว่ามันก็ใช้งบพอสมควรนะครับแต่ผมว่า ไอ้งบประมาณจะมาปกป้องประเทศในจะป้องกันประเทศเพื่อไม่เกิดปัญหาในอนาคตเนี่ย มันก็ งดสร้างถนนสายไหนไปสักสายก็ได้นะครับที่มันใช้เงินตั้งเป็นหมื่นล้านนะครับเอามาทำรั้วไปก่อนนะครับอะไรมีความจำเป็นก็ทำไปเถอะครับมาเนี่ยนะครับพรบงบประมาณกำลังจะเข้าไงนะครับแล้วเวลาจะของงบประมาณมันต้องมีขั้นมีตอนนะครับทางกองทัพก็ ไม่ได้เขียนไปผ่านไปแล้วไปชี้แจงผ่านไปแล้วจนผ่านวาระหนึ่งจะแล้วจะเข้าวาระสองวาระสามแล้วมันคงไม่ทันนะครับมันคงไม่ทันนะฮะ ตอนนี้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าล้อมรั้วลวดหนามนะครับรัฐบาลจะมีงบให้ไม่มีงบนะครับประชาชนไม่สนแล้วครับช่วยกันบริจาคไปนะครับ กองทัพก็ จะโพสต์ขอบริจาค ก็ทางรัฐบาลเขาก็ต่อว่าว่าไปโพสต์บริจาคไหมเพราะคนไปด่ารัฐบาลไง <laughs> ไปด่ารัฐบาลไงว่าไม่จัดงบให้เขาอะไรให้เขานะครับรัฐบาลก็บอกจะจัดให้แล้วคุณไม่ขอมานี่นะครับ แต่ก็ด้วยความจำเป็นและเร่งด่วนฮะมันก็เลยต้องทำอย่างนั้นนะครับ ก็มาพูดบอกผ่านพวกเราเนี่ยที่เป็นกระบอกเสียงช่องทางต่างๆนะครับ ใครยังครั้งแรกผมคิดว่าพอแล้วทหารไม่เอาแล้วรั้วลวดหนามนะครับ แต่ที่จริงยังเอาอยู่นะครับแต่ที่ไม่กล้าโพสต์บริจาคเพราะรัฐบาลตำหนิมานะครับรัฐบาลตำหนิมานะครับ ผมไม่รู้ว่าเครื่องสแกนมันมีเท่าไหร่นะครับที่จริงเนี่ยเครื่องสแกนวัตถุระเบิดเนี่ย มันหนึ่งชุดปฏิบัติการมันก็ต้องเดินนำหน้าไปครับเขาไม่รู้ว่าจัดกี่ชุดนะครับพื้นที่มันยาว พื้นที่มันยาวนะครับ ทหารพรานเนี่ยเก่งนะ อยู่แนวหน้าเลยนะครับรู้พื้นที่ดีนะครับพวกทหารพรานเนี่ยนะครับเขาประจำแนวหน้า เขารู้พื้นที่ดีนะครับแต่ว่ามันก็อดพลาดไม่ได้ ไม่ใช่พลาดเพราะความประมาทมันแอบมาวางเป็นเส้นที่เราเดินประจำนะครับไปฟังน้องทหาร ให้การสิครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ